สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่นี่คือคลองบางซื่อที่อยู่ติดกับโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คถนนรัชดาภิเษกนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เห็นด้วยกับความคิดที่จะนำเอาคลองที่มีอยู่มากมายเกือบ 2,000 คลองในกรุงเทพมหานคร มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในด้านการเดินทางสัญจรไปมาของยานพาหนะทางเลือก โปรดกรุณาชมและแชร์คลิปนี้ด้วยครับ เพื่อนๆครับนี่พี่แป๊ะอาศัยอยู่แถวนี้นะฮะพอดีผมผ่านมาพี่แป๊ะกำลังตากปลาอยู่เนี่ยครับ
ตากให้ป้าครับ
อ๋อครับนี่ปลาอะไรฮะ
ปลาช่อนเขา
ปลาช่อนนะฮะว้าวนะฮะ
ฝาก
พี่แป๊ะบอกกับผมว่าทางที่เห็นข้างหน้าเนี่ยข้างหน้านี่คือวิภาวดีแล้วก็เลยไปก็เป็นพหลโยธินอ๋อไม่ถึงวิภาวดี
ปลา ไม่ถึงครับ นี่มันไปได้แค่นี้เองครับ
อ๋อ ครับเดี๋ยวผมจะไปสำรวจครับพี่แป๊ะตอนน้ำท่วมใหญ่ปี54แถวนี้ท่วมไหมพี่แป๊ะตอนนั้นพี่แป๊ะอยู่ไหม
ท่วมครับ อยู่ครับ
อ๋อท่วมแล้วฮะ
ท่วมครับ
ท่วมบ้านพี่แป๊ะไหม
เพราะตอนนั้นมันไม่ได้กั้นไม่ได้กั้น
เมื่อ 10 ปีที่แล้วไม่ได้กั้น
ไม่ได้กั้นครับก็เพิ่ง มากั้นอยู่ได้ไม่กี่ปีนี่เอง
I see อ๋อครับครับเอาละครับพี่แป๊ะเดี๋ยวผมขอตัวไปเช็คเส้นทางก่อน
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณพี่แป๊ะมากครับสวัสดีครับ
นี่
โอ้ทางลำบากครับขี่ไม่ได้ ต้องจูงเอานะฮะ สำรวจได้ถึงแค่นี้เองครับแต่ผมเชื่อครับว่าถนนเนี่ยมันไปจนถึงถนนวิภาวดีรังสิตเลย ดูจากแผนที่นะครับ ดูจาก Google Map จากนั้นผมขี่มาอีกด้านหนึ่งของคลองบางซื่อนะครับ ก็จะเห็นทางเข้าชุมชนริมคลองบางซื่อ ก็เลยลองขี่ล้อเดียวเข้าไปตะลุยดู ปรากฏว่าเส้นทางเนี่ยมันทะลุออกไปจนถึงถนนวิภาวดีรังสิต 16 หรือรัชดาภิเษก 19 ซอยเดียวกันเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เอ๊ะทางนี้มันไปไหนครับนี่
ออกวิภาครับ
ฮะออกวิภาวดีได้ฮะทางนี้
ใช่
อ๋อเหรอฮะ
ไปตามทางเลยครับ
โอ้แต่มันแคบเนาะ
ใช่
อ๋อไปได้นะฮะ
ได้ล้อไปได้ครับพี่
ครับ
ข้างหน้านี่
แล้วอันนี้ไปออกริมคลองอ๋อตันนะฮะ
นี่ตัน ตันครับ
อ๋อแต่ก่อนมันออกริมคลองได้ใช่ไหมฮะโอเคอ้าวเดี๋ยวผมจะลองไปดูขอบคุณน้องมากครับ
ใช่ ครับ
โอ้โห
แว่นไม่ใส่ก็ทิ้งได้พี่ผมก็ใส่กับมอเตอร์ไซค์
<laughs> ขอบคุณครับผมถือแว่นอยู่ ย้อนกลับออกมาทางถนนรัชดาภิเษกอีกทีนะครับคราวนี้ผมจะข้ามไปอีกฟากหนึ่งไปดูคลองบางซื่อฝั่งโน้นกันครับ ในการจะข้ามไปอีกฟากหนึ่งของถนนรัชดาภิเษกผมจะใช้ ทางเดินลอดใต้ถนนรัชดาภิเษกของรถไฟฟ้า MRT นะครับปรากฏว่าตรงนี้ ไม่มีลิฟต์ให้รถเข็นคนพิการหรือล้อเดียว ลงไปครับแปลกไหมครับ <laughs> ผมก็เพิ่งทราบนี่แหละครับ ผมก็เลยต้องแบกเจ้าล้อเดียวเดินขึ้นบันไดแล้วก็ลงเนี่ยบันไดเลื่อนอีกทีหนึ่ง <laughs> เหนื่อยส่วนอีกด้านหนึ่งของ MRT มีลิฟต์ครับ <laughs> สุดยอด เมื่อกี้ผมเห็นคุณใช้เส้นทางนี้ เดินข้ามเนี่ยพอเดินมาถึงตรงนี้นะครับ มันต้องเดินข้ามเนี่ยราวเหล็กนี่ถูกไหมฮะ เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ โอ้โหอย่างนี้คนแก่หมดสิทธิ์เลยนะฮะแล้วก็ลงมาให้ดูเลยฮะขอบคุณครับ ว้าวเนี่ยครับ แล้วก็ลงไป โอ้โห คุณใช้เส้นทางนี้ทุกวันไหมครับ ทุกวันเลยเหรอฮะ เอาในฐานะที่เป็นคนที่ใช้เส้นทางจริงมีอะไรจะฝากไปถึงผู้บริหารกรุงเทพมหานครไหมครับ
ไอ้ทางเดินเนี่ยมันโยกเยกอ่ะ
ครับ อ๋อมันไม่ปลอดภัยมันโยกเยก เนี่ยบางส่วนเป็นไม้นี่ถ้าฝนตกลื่น
ก็มาซ่อมให้แล้วนะแต่ว่ามันก็ยังโยกเยกอยู่
และฝนตกลื่นไหมครับ
ลื่นเลยครับ
โอ้โห
ต้องเอามือเกาะไม้หน่อยไอ้เขาเรียกอะไรราวอ่ะมันหลุดไง
โอ้
ข้างในอ่ะ
ราวนี้ไม่ได้มีตลอดนะฮะ
ไม่มันบางทีมันฟันหลออ่ะ
อ๋อราวนี้เป็นฟันหลอคือมีบ้างไม่มีบ้าง
ได้
โอ้โหนี่ผมจะเอาล้อเดียวขี่นี่ยังไม่กล้าเลยเพราะทางมันแคบมาก
อ๋อ เรียบร้อยให้ตรงไหนลงคลองเนี่ย
<laughs> เคยเดินกลางคืนไหมฮะ
ก็ใช้ประจำกลับมาก็ทุ่มสองทุ่มก็มืด
ใช่ มืดเหรอฮะโอ้โหนี่มีคนใช้นะครับ
มีเยอะฮะมีเยอะในซอยนี้เป็น คอนโดเข้าไปในคอนโดได้
มีคนใช้เยอะเลยเพราะว่าในซอยนี้มีคอนโดนะครับเข้าไปได้คุณชื่ออะไรครับ
ขวัญชัยครับ
คุณขวัญชัยคุณขวัญชัยนี่ตอนนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้64แล้ว
โอ้ครับผม57พี่ขวัญชัยขอบคุณมากเลยครับ thank you ครับพี่ขวัญชัยสวัสดีครับ
ครับผมได้เดินสำรวจตลอดเลยแหละครับ
ก็ว่างๆผมก็เนี่ยฮะเดินทางไปด้วยดูไปด้วยแล้วก็ถ้าไปมีเวลาก็อัดคลิป
อ๋อดีจังเลยนะครับฝากความคิดถึงคุณชัชชาติด้วย
ครับ ได้ครับพี่ขวัญชัยขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าจริงๆนะครับเพื่อนๆที่จะได้เห็น กรุงเทพมหานครเนี่ยนำเอาคลองซึ่งมีอยู่มากมาย นำมาใช้ประโยชน์อย่างจริงจังนำมาใช้ประโยชน์ในที่นี้ผมหมายถึงว่า สร้างถนน กว้างพอกว้างแล้วก็ มาตรฐานดีพอที่จะให้คนเดินอย่างสบายๆ แล้วก็สามารถใช้ถนนเนี่ยร่วมกับพาหนะทางเลือกไม่ว่าจะเป็นจักรยานล้อเดียวไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้า รถเข็นคนพิการหรือแม้กระทั่งรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์แล้วนี่แหละนะฮะใช้ร่วมกันอย่าง ผาสุก มันน่าจะเป็นไปได้ผมคิดอย่างนั้นนะครับ ผมเคยนำเอาความคิดเนี่ยไปเล่าให้คุณพุทธิพงษ์ปุณกัน ซึ่งสมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผมว่าน่าจะเกิน10 ปีแล้วล่ะ ผมไปคุยกับท่านที่ศาลาว่าการเลยนำไอเดียนี่มาเสนอไปเล่าให้ท่านฟังเนี่ย2 ต่อ 2อย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่าดีครับพี่ฮาร์ดดีดีดีแล้วมันก็อยู่แค่นั้นแหละครับ เวลาผ่านไปนี่ผมจะ60แล้วอ่ะ <laughs> ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าผู้บริหารกรุงเทพมหานครชุดปัจจุบันเนี่ย จะเห็นความสำคัญของคลอง แล้วก็นำมันมาใช้อย่างจริงจัง ผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับ การนำเอาฟุตปาทนำเอาถนนใหญ่เนี่ยมาใช้ร่วมกับจักรยาน ล้อเดียวหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้า คือเขาอาจจะมีโครงการที่จะทำก็ให้เขาทำไป แต่ในเรื่องคลองเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นจริงๆว่ามันสามารถทำได้ แล้วทำได้เลยนะฮะฟุตปาทหรือถนนใหญ่เนี่ยยังต้องไปกั้นไปตีเส้นฟุตปาทนี่ก็ต้องมาปรับปรุงเรื่องการปูตัวหนอนสมัยอะไรทำนองเนี้ยแต่คลองนี่มันทำได้เลยครับผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆก็ฝากคลิปนี้นะครับฝากความคิดนี้ ไปยังเพื่อนๆแล้วก็ช่วยแชร์ต่อส่งต่อให้ไปถึงผู้บริหารกทม ผมได้มีโอกาสพบกับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหนึ่งนะครับเป็นเด็กหนุ่มๆอายุน่าจะยังไม่ถึง40ปีชื่อสานนท์ท่านรองสานนท์เนี่ย ดูเป็น promising young executive นะครับที่คนวัยใกล้จะ60อย่างผมเนี่ย น่าจะฝากผีฝากไข้ได้นะครับ อยากจะเห็นจริงๆครับน้องสานนท์อยากจะเห็นจริงๆครับท่านผู้ว่าชัชชาติ เห็นการนำคลองเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ เมื่อคลองมันถูกใช้แล้วเนี่ยมันก็จะ ผมเชื่อเลยครับมันจะดีขึ้นมันจะสะอาดขึ้นทุกคนที่ใช้มันก็จะคอยเป็นหูเป็นตา คอยเนี่ยตรวจตราคอย <laughs> ตำหนิติชม จนไปถึงผู้บริหารจะได้มาแก้ไขกัน มันต้องร่วมมือกันครับ ไม่มีใคร เป็น one man show ไม่มีใครเป็นพระเอกเป็นซูเปอร์แมน เราต้องร่วมมือกัน <laughs> เอาละครับ แล้วผมจะทำคลิปอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆ เพื่อนๆคนไหนดูคลิปแล้วชอบ แล้วก็สนับสนุนไอเดียผม ช่วยกรุณาแชร์กันต่อนะครับ เพื่อที่ในชีวิตนี้ ในชาตินี้ เราจะได้นำเอาคลองเหล่านี้ มาใช้ประโยชน์ร่วมกัน แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ